มาดูองค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อกัสสปมุนี วัดปิปผลิวนารามนะครับ ออกในปี 18 จังหวัดระยองนะครับ แบบนี้นะครับ พี่เพื่อนๆนะครับ อาจจะคิดว่าไม่มีราคานะครับ ไม่เล่นหากันนะครับ แต่แบบนี้นะครับ คนในพื้นที่เขาเล่นหากันนะครับ แบบนี้คือเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ นี่เป็นรุ่นไตรมาสปี 18 นะครับ ด้านหลังก็เป็นยันของท่านนะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกัสสปมุนี วัดปิปผลิวนาราม ปี 18นี่เหรียญนี้ตอกโค้ดนะครับกศนะครับนี่มีทั้งโค้ดหน้าโค้ดหลังนะครับ แบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ จดจำภาพจดจำราคา เหรียญแบบนี้นะครับ บางบ้านเจอเป็น 10-20 เหรียญเลยนะครับ เหรียญกัสสปมุนีรุ่นแรกแบบนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ 1,000 บวกลบนะครับ พี่ๆท่านใดมีนะครับ แมนยินดีรับเช่าครับ